เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ที่เราจะตัดทั้งหมดนะครับ แบบนี้เลย นะครับ เออแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อนเนาะ ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ นิวเทคกำลังลุยเข้าไปแล้วครับ นี่นะครับ มันไปอยู่ไม่ได้ โอ้ย มะพร้าว ดูนะครับ นี่เป็นมะพร้าวทั้งลูกเลยครับ แตกละเอียด
ให้ให้สอบผ่านได้ครับ
มาแล้ว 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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอถ่ายบริเวณโดยรอบ
คือที่ผมตั้งใจไว้นะครับอาจารย์
ครับ
เครื่องมือตัวนี้ผมตั้งใจให้เป็นเกษตรครอบครัว เพราะสูบเดียว แล้วผมต้องการว่าหนึ่งให้ทำงานเกษตรครอบครัวได้
ไปเลยนะครับนี่
ก็คือผมนี่ใช้มาสองรุ่นแล้วก็รุ่นใหญ่นี่ก็ใช้มา
ครับ
จน อ่าปล่อยต่อให้คนอื่นไปแล้ว ผมก็เอาคันนี้มา ผมก็อยากจะให้รถคันนี้เป็นรถที่ มีพิษรอบตัว มีอุปกรณ์ที่มันใช้งานได้อเนกประสงค์มันเหมาะกับเกษตรครอบครัวได้จริงๆว่าทำอะไรก็ได้ในตัวของมันนี่
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
ก็ผมก็ศึกษามานานนะครับไม่ใช่ว่าซื้อเลยนะครับนี่ ดูแล้วหนึ่ง ผมต้องการที่เครื่องตัดหญ้าให้อยู่ข้างหน้ามองเห็นงานที่ผมจะทำ
อ่าฮะ ครับ
ก็ก็ได้ก็ลงตัว นะครับทีนี้ผมทำสวนเนี่ยกิ่งมะม่วงผมมันเยอะเวลาเขาแต่งกิ่งออกมานี่ เป็น โอ้หลายสิบตันครับเขาแต่งแต่ละปีนี่ ต้องเป็นภาระที่จ้างคนขนไปทิ้งนี่มันไม่ไม่ใช่ เสียทุนน้อยๆนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เห็นสับแล้วเป็น
ถ้าเอาตัวนี้ไปทำนี่มันก็คือมันมันแหลกเลยนี่มัน ลดต้นทุนลงเป็นหลายหมื่นนะครับ
ไปสับแล้วดูแล้วเป็นไงฮะ
คือตัวนี้เหมือนกับได้ฟรีเลยนะครับถ้าเข้าเข้าสวนมะม่วงเนี่ย
อืม
คือมันคุ้มค่าที่ขนกิ่งม่วงไปทิ้งแล้ว
ครับ
กิ่งอันน้อยๆเนาะกิ่งเวลาตัด
นะครับ มันไม่เพราะว่าดูเทียบจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆเท่าขาเลยครับต้นนั้นแหลกหายไปเลย อย่างนี้แหละครับก็เลยเบาใจมากเลย
แล้วต้นไผ่เห็นไหมฮะที่มันล้มมาเนี่ย
ครับ ครับกอไผ่ก็มีปัญหา
ถางเสียบไปเลยก็ย่อยได้เหนียวเหนียวก็ยังย่อยได้นะฮะ
กับที่สำคัญคือผมอยากให้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าผมคนตาไม่ดีผมอยากจะดูด้วยว่าผมจะทำอะไรตรงไหน เนี่ยมันก็เลยเข้าสเปคพอดี ครับ ทั้งตัวรถนี่ใช้มาก็หลายอุปกรณ์แล้วครับก็ก็ รู้สึกว่ามันโอเคทุกแทบทุกอย่างแหละ แต่เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้รถคันนี้จะเครื่องเงินแท่นที่จะฉีดพ่นยานี่แหละอย่างเดียว นอกนั้นมันก็คงจะครบเครื่องหมดแล้วล่ะสำหรับเกษตรครอบครัวสำหรับเกษตรทำสวนครัวทำไร่ทำนาต่างๆเล็กๆน้อยๆนี่ ประมาณต่ำกว่าร้อยไร่ลงมาเนี่ยคงทำเสร็จแล้วล่ะ
สั่งมาร้อยไร่ลงมา
ครับ
อืม
<laughs> เสร็จหมดแล้ว
เป็น
เสร็จเองทำไปเรื่อยเนาะไม่ได้นะครับ
ผมผมผม เอ่อผมเราไม่ได้ทำให้เสร็จวันเดียว
อืม
ก็ต้องทำไปเรื่อยๆทำเป็นกลุ่ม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 แล้วต้อง จัดไอ้ตารางงานไว้หมอหมอมันก็ทำได้
เป็นเป็นไงฮะทำไมผมต้องกั้นตรงนี้ไว้จานมองดูแล้วเป็นไงแล้วเวลาเห็นผมเข้าป่าแล้วมองดูแล้ว
ครับ ดีแล้วเพราะว่ามันมันจะป้องกันตัวเองไว้ก่อนเผื่อมันมาอะไรมากระทบเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาหลายอย่าง
ครับ ครับ
ขนาดป้องกันแล้วก็ยังมีเถาวัลย์มีอะไรมาหมุนมาพันตรงนี้อีกอยู่ครับอ่า
มันขาดมามันขาดกระเด็นมันล้นมันสูงเกินไปฮะสูงท่วมรถอ่ะ ทำไมฮะมองแล้วกาดกันเนี่ยพอมาใส่กาดกันเนี่ยก็คือเนี่ย
อ่า ตัวนี้ก็กันตัวรถได้ด้วย
การ พอเวลาเข้าป่าไปมองดูแล้วไหมเข้าจริงๆไหมฮะ
อ่า ผมเคยใช้แบบล้อจักรยานเข็น โอ้ยน่าลำบากมากเลยแข้งขานี่เป็นแผลเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยมันปั่นไม่รู้อะไรเข้ามา
อ๋อ ก็ก็ต้องทนใช้ไปก่อน
นี่ก็ก็ดีส่วนหนึ่งก็คือว่ามันป้องกันได้ป้องกันตัวมันเองไว้ก่อนแล้วก็ป้องกันคน คนขับด้วยคนทำงานด้วย
คนขับไม่มีปัญหาแต่ว่าคนที่ยืนข้างหน้าเวลาเจอหินหรือเจออะไร
ครับ ข้างๆเนี่ยสกีนี่ก็คงจะกันได้เนาะ
กันได้ฮะ
ต้องอยู่เนี่ย
ต้องอยู่ระหว่างเนี่ย
รัศมีรัศมีเนี่ยไม่ให้เกิน
แต่ว่าถ้าว่ามันมันอยู่ตรงข้างหน้าเพราะมันมันต้องการเสียบและตัด
ครับ
เพราะเวลามันกิ่งไม้ระเบิดปึ้งขึ้นมา
โอ้ข้างหน้าถ้าไปกันไปมันก็เข้าไม่ได้เนาะ
ครับเข้าไม่ได้ฮะ มันจะปัญหาเยอะเพราะเราต้องการ
คุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าฝันมาหลายปีอยู่เพราะว่าตัวนี้นี่จริงๆก็เร่งตั้งนานแล้วแหละว่าอยากได้อยากได้ แต่ว่าก็ โรงงานก็คงผลิตไม่ทันเนาะ
ถึงคิวพอดี
ดู ยูทูบ ประจำ
ครับ อันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ดูว่า ไปตัดที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างตัดยังไง
ได้ใช้ทุกฟังก์ชันเลยนะ เกือบทุกฟังก์ชันเลย
ครับ
เนี่ย พออาจารย์เกี่ยวข้าวเสร็จ พอปล่อยแห้งหน่อยตัดโอ้โหอย่าไปปล่อยสดๆมันจะเหนียวหน่อย สดๆมันก็อย่างถ้าแห้งนี่
ตัดตอฟางนะ
ตอฟางนี่ละเอียดเป็นปุ๋ยเลยครับ ไม่ต้องห่วง
ครับ ครับนี่แหละจะจะไถกบตอฟางพี่จะต้องตัดหญ้าก่อนตัดตอฟางก่อน
มันมีไม่ไม่มีตอให้ให้ไถกบมีแต่ละเอียดแล้วไถเป็นปุ๋ยเลย
อ่า
ครับ โอเค ขอบคุณอาจารย์มากฮะ
ครับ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 ท่าน
ที่ไว้ใจ Newtech Tractor
ครับ
ครับ
มาบ่อยฮะมาบ่อย
เติมพลัง
อ่า
รถคันนี้เจอกับบริษัทบ่อย